คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยต้องใช้วงจรปิดเป็นหลักฐานแล้วครับเพราะว่าชายคนนี้นะขี่รถจักรยานยนต์พุ่งเข้าชนร้าน
ค่ะ
โดยเขาอ้างไม่ได้ชนไม่ได้เมาแต่วงจรปิดจับภาพได้แบบนี้นะครับ
อืม
นี่ครับคุณผู้ชมฮะที่เห็นเนี่ยถือว่าชนไหมฮะชนสิครับ
ใช่
ก่อนหน้านั้นถ้าไม่เอาวงจรปิดมาเป็นหลักฐานมัดตัวเขาบอกไม่ได้ชน
เหรอ
<laughs> ไม่ได้ชนแต่เสียงดังสนั่นแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะวงจรปิดก็จับภาพรถจักรยานยนต์ของนายวัชรชัยอายุ
โอ้
48 ปีฮะขี่มาด้วยความเร็วก่อนจะพุ่งชนเข้าร้านขายหมาล่าอย่างจังฮะแล้วก็เสียหายนะครับแล้วรถของเขาก็ล้มอยู่ตรงนั้นตัวเขาก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับคือหลังเกิดเหตุมีชาวบ้านแล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยก็ไปช่วยนายวัชรชัยพบว่าเขาอยู่ในอาการคล้ายคนเมาครับก่อนจะลุกมาพูดคุยกับนางสาวจิตรีเจ้าของร้านหมาล่านะฮะคุยกันไม่รู้เรื่องฮะเพราะผู้ชายคนนี้โอ้ยเมาฮะจนมีคนมาช่วยคุยเขายังอ้างว่าไม่ได้พุ่งชนร้านนะแค่หลบรถกระบะมาเท่านั้นเองทีนี้ก็ต้องมีวงจรปิดนะครับมาบันทึกไว้เป็นหลักฐานชัดเจนนะครับว่าเขาเนี่ยชนร้านเข้าเต็มๆแบบนี้นะครับตอนนั้นเขาท้ากันเลยนะดูไหมดูไหมเดี๋ยวมีวงจรปิดดูไหมดูไหมเดี๋ยวจะได้เคลียร์กันสุดท้ายยอมจำนนนะครับ
ค่ะ อืม
ไอ้โต๊ะสองตัวนั่นน่ะมันทับตัวพี่อยู่ แล้วคราวเนี้ยคือเขาหลาย ๆ คนอ่ะ ก็เลยบอกว่า ตอนพี่นอนอ่ะ ก็เลยบอกว่าให้ยกโต๊ะออกก่อน
อ๋อ
เพราะว่า
ยกโต๊ะออก
ใช่ เพราะว่าเขานอนอยู่ตรงนี้
เรารู้ไหมเรารู้ตัวไหมว่าโต๊ะทับเรา
เอา ผมก็รู้สึกผมก็ต้องเด้งขึ้นมาผมก็เห็นพี่ยังขึ้นมาอยู่กับผมเลย
ก็คือโต๊ะมันทับตัวเขาใช่ไหมก็คือแล้วคราวเนี้ย ก็มีหลาย ๆ คนอะมาช่วยเอายกโต๊ะ
เอางี้ป่ะพี่มีกล้องนี้มีกล้องนี้ป่ะ ผมก็เป็นเจ้าหน้าที่ดูกล้องเหมือนกัน
นู่นกล้องตัวนู้น
มี
มันเห็นดูหมดเลยอ่ะ
มี
แค่นั้นแหละ
นี่พี่โสดเขา
ค่ะ
ท้าดูกล้องนะฮะ
แหมมันโฟกัสที่คำบนเสื้อจริงๆเลย
<laughs> พี่โสดเรียกเขาพี่โสดนะฮะก็ตอนแรกเขาบอกแบบนี้หลบรถกระบะที่ขับสวนมาแล้วชนแค่โต๊ะเอง
อืม
นะชนแค่โต๊ะเองแล้วตอนหลังเถียงกันไปเถียงกันมาเขาบอกว่าโอ้แต่ก่อนร้านไม่ได้อยู่ตรงนี้
อืม
แต่ก่อนร้านเนี่ยขยับถอยออกไปอีกแต่คราวนี้ร้านเนี่ยเลื่อนมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เขาก็พูดไปอย่างนั้นนะฮะ
พูดไปเรื่อยอะ
สุดท้ายสภ.บางปะกงฮะตำรวจฮะมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนำตัวทั้งสองฝ่ายก็ต้องไปตกลงกันที่โรงพักนะครับแล้วก็พอนายวัชระชัยเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขาขี่พุ่งตรงมาเลยนะแล้วมาชนเขาจริงๆก็ยอมรับผิดนะฮะแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายต่อไปนะครับส่วนที่เขาอ้างว่าเอารถกระบะสวนมาไม่มีสักคัน
อืม
ไม่มีสักคันนะฮะแล้วก็โดนข้อหาเมาแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ